Mind&Nat
วายตัวอะไรไม่รู้ไล่บันนี่ใหญ่เลยชายเกิลช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยนี่มันไอ้เจ้าโจรโรคจิตนี่
โอ้อย่าบอกนะว่ารอบนี้โจรโรคจิตโดนจับมาในเขาวงกตเหมือนกันน่ะ
ว้ายตายแล้วชายเกิลเอามันไปหน่อย บันนี่โดนไล่ใหญ่เลย
เย้ยบันนี่เอาแล้วบันนี่เฮ้ยอุ๊ยอุ๊ย
อย่าเข้ามานะอย่าเข้ามานะอย่าเข้ามานะจัดการบันนี่ไม่ได้นะว้ายมันแต่บันนี่นะ
อุ๊ยยิงจัดการกัน ยิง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 เอา ทำไมมันตามแต่เธอน่ะ
ว้ายชายเกิลว้า
เย้ยอ้าวตายแล้ว เออ
นั่นไงมันไม่สนหรอกว่า เราคือใครอะชายเกิลมันจัดการหมดแหละ
นั่นน่ะสิฉันว่านะรอบนี้เจ้าโจรโรคจิตคนนี้ต้องโดน game master ดึงมาแบบเราแน่ๆเลยนะ
ว่า มีกันอยู่3คนฉันว่าเราต้องโดนจัดการแน่เลยชายเกิลว่าแต่ก้นเธอเหม็นมากเลยเธออย่ามาตดใส่ฉันนะ
<laughs> นี่
ชายเกิลเธอเคยได้ยินจิตวิทยาไหมว่าผีเห็นผีเหมือนกันนะฉะนั้นแล้วไอ้เจ้าโจรนั้นมันเป็นโรคจิตฉันว่ามันอาจจะขาดสติหรือปัญญาอ่อนหรือเป็นคนบ้าก็ได้นะฉะนั้นแล้วต้องเจอกับบันนี่ชายเกิลช่วยตีให้บันนี่หัวแดงๆหน่อย
อ่ะได้เลยนี่แน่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 
แดงยังแดงยัง
นี่ต้องแดงอีกแดงอีกแดงอีกแดงแดง
พอยังพอยัง
จัดการ ยัง ไม่พอยังไม่พอเออยังไม่พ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 อ
มันเกินไปมันเยอะมันเยอะไปแล้วชายเกิลเธอฉันว่าเธอเป็นคนบ้าไปแล้วนะ
เออยังไม่พอยังไม่พอ
อีกคนเจ้าโจรโรคจิต
โอ้เธอเหมือนมันมากเลยตอนนี้น่ะ
แดงหรือยังเนี่ย โอเคงั้นเดี๋ยวเจอแผนบันนี่หน่อย ไม่ได้ไม่ได้แฉลงอันนี้มันไม่เท่ใช่ก็มันต้องเจอดาบ
เอ๊ะเธอ
ของบันนี่ต้องใหญ่กว่ามันเงี้ย
เย้
เป็นไงใหญ่ยังใหญ่หรือยัง
เจ๋ง
โอเคโอเคเราต้องเจรจากับมัน
เออ
ไม่รู้มันพูดอะไรไชเกิล
ฉันว่าอาจจะได้ผลอยู่นะ
มันบอกว่าให้เลยไอ้จะไปต้องมาตรงนี้ด้วยบันนี่แปลให้ บันนี่จะเจรจากับมันนะ เดินไปไหนเนี่ย แล้วเดินไปไหนเนี่ยไม่สนใจบันนี่เลยนี่ฟันเออสลบไปแล้วเป็นไงล่ะเจอบันนี่เข้าไปฟัน2ดอกไปเชือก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 นิ่งเลยเป็นไก่ตาแตกเลยเป็นไงล่ะเฮ้
เย้ งงกันไปเลย
นี่สมน้ำหน้ากำลังหัวเจาะทะเลาะบ้าแต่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 ไหนแต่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 กึกกึกกึก
เอ๊ะ บันนี่ฉันว่าแผนนี้ได้ผลนะ
โอ้มันเริ่มขี่คอบันนี่แล้วฉันว่ามันน่าจะ
เย้
มันโกรธบันนี่จริงด้วยชายเกิล
ย ฉันก็ว่างั้นแหละตอนนี้โอ้ฉันอยู่ด้านหลังมันโอ้โอ้หันหลังหันหลังหันหลัง
ชายเกิล
วิ่งหนีหนีเข้าเขาวงกตดีกว่า
ไปแล้ว โอ้ยตายแล้ววิ่ง4 คูณ
โอ้แต่ละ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 
100 เลยนะนั่นนะวิ่งตั้งเลย
ยายโอ้โห วิ่งไววิ่งไวมากเวอร์ยายเฮ้ย
ตั้งแต่ยำ3เม็ดร้อยนี่คือเอาใหญ่เลยนะพวกเธอเนี่ย
แหม บันนี่เมื่อกี้น่ะตอนที่ฉันหล่นลงมาในเขาวงกตน่ะมันก็งงไปเลยว่าฉันอยู่ที่ไหน ฉัน
ฉันก็งงเหมือนกันชายเกิลแต่ว่า เออตอนนี้ไม่รู้มันอยู่ไหนแล้วนะฉันว่าเราถือมีดถือดาบ อะไรอย่างเงี้ยไว้น่าจะปลอดภัยกว่านะ
โอ้จริงด้วยฉันว่ามันดูเจ๋งดูไปดูมาก็เหมือนมันอยู่เหมือนกันนะ
ใช่ใช่เราต้องทำตัวให้เหมือนมันนะ
ค่ะ
แง่ แง่เอ๊ะโอเค
ทีนี้มันก็จะไม่คิดว่าเราเป็นคนละพวกกับมันแล้วแหละ
ใช่ถ้าเราเจอมันเราก็เฉือนมันบ้างเนี่ย เฉือนมาเฉือนกลับมันนี่ไม่โกงหรอก
เอ๊ะ
เอ๊ะว่าแต่ตั้งแต่เรากระโดดลงมาในเขาวงกตเนี่ยมันก็กระโดดลงมาในเขาวงกตตามเรานะแต่ว่า เราไม่เห็นว่ามันอยู่ตรงไหนนี่สินี่คือประเด็นแล้วมันจะรู้ไหมว่าเราอยู่ตรงนี้เนี่ย
ฉันว่ามันก็คงไม่รู้เหมือนกันแหละมันก็ต้องเดินตามหาเหมือนกันน่ะ
ว่ายทางตันใช้เครื่องทางตันทางตันออกไปก่อนออกไปก่อน
โอ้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  แต่ที่แน่ๆฉันว่าเราต้อง
โอ้ยถ้างั้นเราต้อง คุยกันเสียงเบาๆเราต้องคุยเสียงเบาๆเดี๋ยวมันจะได้ยินเรา
โอเค โอ้ยจริงด้วยจริงด้วยถ้าเราคุยกันดังมันก็คงฟังเสียงเราแล้วเดินตามเสียงมาแน่ๆเลยน่ะ
ใช่ชายเกิลรอยเท้าเราก็ต้องเดินให้เบานะเราต้องย่อง
ย่องแต่ว่าถ้าย่องมันก็จะช้าเกินไปนะอาจจะไม่ทันการน่ะ
ใช้ต้องย่อง งั้นเราต้องวิ่ง วิ่ง
วิ่ง
วิ่งวิ่งวิ่ง
โอ้โอ้คุณเธอวิ่งไปไหนแล้วฉันหาเธอไม่เจอแล้ววิ่งไวมากเลยโอ้เจอแล้ว
วิ่ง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  มันมีข้อดีข้อเสียเต็มไปหมดเลยนะชายเกิลเราจะทำอะไรก็ผิดทุกอย่างอ่ะบันนี่ทำอะไรบันนี่ก็ผิดไปหมดอ่ะชายเกิล
นั่นนะสินะฉันก็เหมือนกันนะแต่ที่แน่ๆเราต้องรีบไปหอคอยให้ไวที่สุดเพราะว่าถ้าเราอยู่ข้างบนน่ะเราก็จะมองเห็นข้างล่างทั้งหมดรู้ว่ามันอยู่ตรงไหน
ใช่ถ้าเราอยู่ข้างบนเราก็จะเห็นข้างล่างทั้งหมดว่ามันอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ย
ไปไปไป เย้ไปต่อไปต่อไปต่อข้างหน้าเราเป็นหอคอยแล้ว
ฉันว่าชิดซ้ายดีกว่าชายเกิลว้าย
เฮ้ ย
เฮ้ยเฉือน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 
โอ้โอ้วันนี้เธอจัดการมันได้ใช่ไหม
อีกทีหนึ่งเลยอีกทีหนึ่งเฉือนเอ้ย
เย้ย อ้าว
จะถึงหอคอยอยู่แล้วเชียวน่ะ
เฮ้ยไอ้ดาบของเธอมันเฉือนมันไม่ได้น่ะฉันว่านะ
มันมีสองมีดไงชายเกิลเราถือคนละมีดไม่ดีกว่าเหรอวันหลังอะ
ก็ดีนะตาต่อไปเลย เฮ้ เอ๊อันนี้ฉันว่ามันเจ๋งนะเจ๋งกว่าแฉลกเยอะเลยน่ะ
โอ้โหผลัดกันฟันได้เลยชายเกิลนี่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 โดดทีละ 500เลยสุดที่อืมแค่เนี้ยเหมือนกับของเธอเลยชายเกิลมาขมอนขมอน
เฮ้ฮ่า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  เย้ เฮ้ยฉันว่าอันนี้เจ๋งอยู่นะเราถืออันนี้กันคนละอันไหมล่ะหรือว่าเธอจะถือชาลุแบบนั้นนะ
ได้ นี่บัดดี้ถืออันนี้ดีกว่าชายเกิลฉันว่าเราน่าจะจัดการมันได้นะ
โอเคฉันก็ว่างั้นเอ๊ะ
อุ๊ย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 นั่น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 ไงมันอยู่ข้างหลังเธออะเร็วเร็วเร็วจัดการจัดการ
เย้ย ช่วยกันช่วยกันลุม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 เย้ยอ่า
นี่ ไงล่ะแย่ ไงล่ะไงล่ะถ้าเป็นสลบถ้าเป็นน็อกถ้าเป็นน็อก บัดดี้รู้นะถ้าเป็นเนียนเราอะหือ
อ่าฉันก็ว่ามันเนียน
เผลอนะ เผลอไม่ได้นะเผลอไม่ได้นะอ้าวนั่นไง
เย้ย
นั่นไงเผลอไม่ได้ไง ถ้างั้นเราได้วิธีการแล้วเดี๋ยวเราจะถือดาบเหมือนเดิมแล้วเราก็จะวิ่งขึ้นหอคอยเลยปะจ๋าพวกเราคือแก๊งพิฆาตมังกรฟ้า
โอ้
ยา
หรือเราเป็นแก๊งพิฆาตอสูรดีล่ะ
ยานี่ไงนี่ฟันชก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 ฟันกันเองซะแล้วฉันว่าเราไปจัดการมันดีกว่าเจเกิลไปรีบทลายข้าศึกในเขาวงกตให้หมดเลยว้าย
นี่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  เย้ วันนี้เธอกระโดดสูงมาก
แจ็คเกิลเราน่าจะหลงทางกันแล้วฉันว่าไปเจอกันที่หอคอยเลยดีกว่า
เจอกันหอคอยเลยจ้า โอ้ยเหนื่อยเหนื่อยโอ้วันนี้
โอ้ยเหนื่อยโอ้เจ้าเสื้อแดงไอ้เจ้าข้าศึกว่าจะ
ดาบ ดาบเธอหายไปไหนน่ะเออเธอถือดาบล่องหนเหรอ
แจ็คเกิลอีกเหรอ อ้าวบันนี่เป็นดาบแล้วเหรอนี่เจอเคียวหน่อยเงี้ย
เยอะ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 
ว้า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 
โอ้โอ้โอ้
โอเคเราฝึกซ้อมกันมาพอแล้วชายเกิล
ใช่ฉันก็ว่าน่าจะเพียงพอแล้วการฝึกซ้อมครั้งนี้น่ะ
ฉันว่า ใช่ฉันว่าเราขึ้นไปบนหอคอยเลยดีกว่าเราจะได้รู้ว่ามันอยู่ตำแหน่งไหนเพราะเดี๋ยวถ้ารู้เราจะทำอะไรเดี๋ยวจะเอาดาบไปฟันมันเหรอชายเกิล
โอ้ถ้ารู้แล้วเราก็ไม่ต้องใช้ดาบแล้วก็ใช้ปืนเลยสิเพราะเราอยู่ข้างบนน่ะ
เฮ้ยเจ๋งดีแฮะชายเกิลงั้นบันนี่เตรียม RPG เลยละกัน
โอ้ฉันก็เตรียมปืนแล้วเพลากัน
นั่นไงบันนี่เจอแล้ว นี
โอ้
่
โอ้บันนี่ทำไมตัวมันติดไฟแล้วมันยังไม่เป็นไรอีกน่ะ
นั่นน่ะสิ
โอ้ฉันว่ามันเป็นโจรโรคจิตของจริงแล้วแหละเอ๊ะ
อุ้ยมันหลบกระสุนบันนี่ได้ด้วย
นี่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 
หลบกระสุนได้ด้วย
นี่โอ้โอ้ ฉันก็ว่า
ชายเกิลอย่าเผลอนะเฮ้ย
ฉันก็จะยิงยาสลบใส่มันสักหน่อยน่ะเออโอ้ยหาย
เฮ้ย เผลอแป๊บเดียวเอง
เฮ้ย
นั่นน่ะสิละสายตาแป๊บเดียวหายไปไหนแล้วเนี่ย
ไม่น่าละสายตาเลยน่ะ
ไอ้นั่นไงชายเกิลมันวิ่งขึ้นมาข้างบน
โอ
ยิงมั้น
ยิงเฮ้ย โอ้ยเฮ้ยยิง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  โอ้กระสุนหมดกระสุนหมดทำไงดีเนี่ยเย้ย เย้ย
ว้าย
ยาย
ลางไม่ดีอีกแล้วน่ะ
นั่นน่ะสิ บันนี่ตอนนี้
เฮ้ยชายเกิล ในเขาวงกตมันเงียบไปหมดแล้วนะตอนเนี้ย
เฮ้ยจริงเหรอจริงเหรอ เฮ้ย จริงด้วยน่ะฉันว่ามันน่าจะหายไปแล้วแน่ๆเลยนี่ตอนนี้ฉันถือดาบเห่มือนเธอแล้วนะฉันเห็นมัน
เย ว้าวดีมากเลยชายเกิลมาเช่งเช่งช่องเช่งกันซ้อมก่อนอ่ะจ้าจ้าจ้า
เชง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 จะว่าไปฉันดูไปดูมามันก็เหมือนเคียวเกี่ยวข้าวอยู่เหมือนกันนะ
อ่ะจ้าจ้าจ้า เออฉันว่าเราไปช่วยชาวนาเกี่ยวได้นะอ่ะชอบชอบเกี่ยวนะจ้าแม่เกี่ยวโยโยโย
เฮ้ เกี่ยวนะจ๊ะแม่เกี่ยว
เย่แต่มันเงียบเกินไปนะฉันว่าเราต้องตรวจดูบางทีเส้นผมอาจจะบังภูเขาก็ได้นะ
เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะอุ๊ยข้างล่างนั่นมันอะไรนะอย่างกับมดยัวเยียเออมันไม่ใช่มดแต่ว่าทำไมมันมีหลายตัวขนาดนี้ล่ะ
วาย จริงด้วยชายเกิลวายไม่ได้แล้วต้องจัดการงี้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 
โอ้ จิ้มทีเดียวตายเลยเอา
วันนี้ก็โดนจิ้มทีเดียวตายเหมือนกัน
บันนี่เธอตายแล้ว นี่แน่ เฮ้ยเฮ้ย
ชายเกิลสั่งจัดการด้วย
นี่แน่ นี่แน่ อีไอ้โอ้ ตายเหมือนกันใช่ก็ว่า ดาบนี้มันจิ้มได้แค่ทีเดียวหรือเปล่าเนี่ย
นั่นน่ะดิชายเกิลหมายถึงดาบของพวกมันนะจิ้มเราทีเดียว
หมายถึงดาบของเราเนี่ยแหละจิ้มมันได้แค่ทีเดียว
ฉันว่าเรายอมแพ้ดีกว่าไม่เดไม่เดขอประสานระเบิดนิวเคลียร์จัดการพวกมันด้วย เปรี้ยง
โอ้ดำเป็นตอตะโกฉันว่ามันน่าจะตายหมดนะ
รวมถึงพวกเราแหละ
เฮ้ย
ง่า
<sighs> ฮ่าฮ่าแผนเราสำเร็จ
ในที่สุดเราก็จัดการมันได้แล้ว เย้ นี่เอาไปเผาไฟตรงนู้นเลย อย่ามาอยู่ตรงนี้บัดดี้รู้สึกรังเกียจรังเกียจเจ้าพวกนี้น่ะ
คือ
นี่แน่พวกคนไม่ดีก็ไม่รอดนะเงี้ย
ฮ่า
เราคนดีเราอยู่รอดปลอดภัยเงี้ย
ในที่สุดเราก็สามารถเอาตัวรอดจากเขาวงกตนี้ได้แต่ว่า เราก็กลับบ้านยังไม่ได้อยู่ดีนะ
แง่ทำไงเดียชายเกิลฉันว่าเราก็ต้องอาศัยอยู่ในนี้ต่อละกัน
อี
ใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะว่างั้นบัดดี้ขอวิธีหาทางออกต่อไปละกัน บ๊ายบาย
บายบายทุกคน